การตาอักเสบละกันเป็นอาการตาอักเสบครับผมก็ช่วงเมื่อประมาณปลายปีที่แล้ว
อ่า ค่ะ
เพราะว่าอาจจะเพราะว่าเราพักผ่อนน้อย
ค่ะ
แล้วก็เอ่อเจอแสงอะไรต่างๆ
อืม
ด้วย หรือว่าเราใช้สายตาค่อนข้างเยอะใช้สายตาทั้งวันเจอแสงเจอแฟลชอะไรอย่างนี้ทั้งวันด้วยครับผม
ค่ะก็เลยตาอักเสบ
ใช่เลยเพราะว่าเราตอนนั้นเรายังไม่ได้
ซึ่งมันก็
ยังไม่มีตัวช่วยละกันตอนนั้น
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นปัญหากับการใช้ชีวิตแล้วก็การทำงานเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับผมเพราะว่าผมต้องปิดตาทั้งตอนแรกเป็นข้างขวา แล้วก็ย้ายไปข้างซ้าย
ค่ะ
ก็กลายเป็นว่าเท่ากับเราต้องปิดตาสองข้าง
อืม คุณหมอเขาบอกไหมคะว่าทำไมตาเราถึงอักเสบ
น่าจะเป็นเพราะอย่างที่ผมบอกแหละ คือเหมือนกับว่าเราใช้สายตาค่อนข้างเยอะและ
ไม่ใช่ค่ะกราฟไม่ใช่
เพราะอะไรครับ
พี่สืบทราบพี่โทรไปหาหมอน้องกราฟมาเขาบอกว่าน้องกราฟอ้าวเล่นไปแล้วเหรอ
อืม
เซ็งเลยความรักเข้าตา
อ๋อ
โห รู้สคริปต์อ่ะรู้สคริปต์อ่ะเลยไม่หนุกเลยอ่ะอะหยอกหยอกหยอกอ่ะแล้วพอ
ตาอักเสบเลยนะ
ตาอักเสบเลยแล้วมีตัวช่วยยังไงที่ทำให้อาการมันดีขึ้นล่ะคะกราฟขา
อ่าแน่นอนครับผมก็สำหรับตัวช่วยของผมนี่ครับก็คือ ไวตาเนเจอร์พลัส ลูทีน และก็ซีแซนทีนนะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยบำรุงสายตาทำให้สายตาของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะช่วยปกป้องแสงสีฟ้าด้วย ผมว่าตัวนี้เหมาะกับพี่ๆแฟนคลับหลาย ๆ คนเลยนะครับผม
ชอบ
ใช่เพราะว่าผมว่าหลาย ๆ คนที่เป็นแฟนคลับผมเนี่ยอาจจะมีเป็นพนักงานออฟฟิศด้วยที่แบบอาจจะต้องนั่งนั่งหน้าคอมหรือว่า
อ่า จริงๆตัวนี้ confirm เพราะว่ามีสารสกัดดอกดาวเรืองแล้วก็สารสกัดบิวเบอรี่ช่วยบำรุงสายตาแก้ปัญหาตาล้าตาพร่าตาแห้ง
ใช่ ใช่ครับ อืม เนี่ยครับผมเวลาปั่นเทรนอะไรต่างๆเนี่ยครับผมใช้สายตาเจอแสงจากโทรศัพท์เนี่ยครับแนะนำเลยครับแนะนำ
ใช่ไหม พี่ๆแฟนคลับเหมาะมากเพราะว่าต้องส่องโซเชียลกราฟก่อนนอนทุก่คืนนะคะอย่าลืมไปบำรุงสายตากันนี่
ใช เอาไปเลย
<laughs> พอทานแล้วก็รู้สึกว่าไอ้ที่เราตาอักเสบอาการมันก็ดีขึ้น
ใช่ใช่ดีขึ้นจริง ๆ ครับผมคือตั้งแต่หลังจากที่ผมหายตาอักเสบรอบนั้นนะผมก็ทานเริ่มทานเริ่มบำรุงมาตลอดเลยครับผมจนถึงตอนเนี้ยผมแทบไม่มีปัญหาเกี่ยวกับสายตาเลย
ค่ะ